ใช่ ต้นฉบับ ศิริมาศชาแนล
สิริมาศชาแนล
ชาแนลไม่ใช่ชาแนล ไม่ได้ลงไม่ได้ อันนี้ยังไม่ใช่ต้นฉบับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกไลค์ทุก love นะคะทุกท่านนะคะ ฟังเพลง เพราะๆ
ชื่อเมืองแปดริ้วหรือว่าเมืองฉะเชิงเทรา หลักฐานกำแพงเมืองเก่ามีไว้ให้เราได้เป็นอนุสรณ์ องค์พระรำลือ นามชื่อหลวงพ่อโสธร แดนปราชญาศรีสุนทรเรียงร้อยบทกลอนไว้เป็นหลักฐาน เมืองนี้ผู้นำสร้างธรรมอย่างไม่เคยท้อ ร่วมกันสู้งานสานก่อเพื่อสู่จุดหมายก้าวไปด้วยกัน สุดเขตแค่ไหน ไม่ว่าถิ่นใดกันดาร ได้เห็นผู้นำทุกท่าน เฝ้าคอยให้กำลังใจ แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา เกิดตำนานเล่ามา ว่ามีปลาช่อนใหญ่มากมาย ดินที่อุดมด้วยป่าไม้เขาอ่างลือใน สัตว์ป่าได้ มาอาศัยเขาอ่างลือใน คงไว้สมบูรณ์ ด้วยแรงศรัทธา ที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน ไหว้กราบนมัสการร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อองค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์เชื่อมสะพานบุญ ด้วยคุณหลวงพ่อ
รับแล้ว เอา เอายังไม่นอนสิคะขอบคุณนะคะรับแล้วว่าซั่น บ๊ายบายนะคะเด้อนอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะคุณมารวยค่ะ
แม่บางปะกง สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวา
เดี๋ยวแสงดาวก็ลงนะคะได้อีกสิบสี่นาที
เกิดตำนานเล่ามา ว่ามีปลาช่อน
ได้อีกสิบสี่นาทีแสงดาวก็ลง
มากมา ย ดินที่อุดม
นอนหลับฝันดีเด้อค่ะเด้อ
ด้วยป่าไม้ก็อ่างลือใน ตัดป่าได้ มาอาศัยก็อ่างลือใน คงไว้สมบูรณ์ ด้วยแรงศรัทธาที่หลั่งล้นมาเมื่อครามีงาน ไหว้กราบนมัสการร่วมสืบสานไม่ให้เสื่อมสูญ เรามีหลวงพ่อองค์เดียวกันที่คอยค้ำจุน ฉะเชิงเทราบ้านเราสมบูรณ์